สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีแก้ปัญหานะครับสำหรับใครที่ใช้ ไอโฟน นะครับ แล้วแชท messenger ไม่เด้งไม่แจ้งเตือนนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการแก้นะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราเข้าไปที่แอป messenger ของเรานะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดตรงที่ขีดสามขีดมุมซ้ายบนนี่นะครับ แล้วเราก็กดที่ฟันเฟืองนะครับ ตรงการตั้งค่านี้นะครับ กดไปเลยนะครับ แล้วเราก็มาดูตรงคำว่าการแจ้งเตือนและเสียงนี่นะครับ การแจ้งเตือนและเสียงนะครับ กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ บางคนนะครับอาจจะเปิดโหมดห้ามรบกวนไว้นะครับ บางคนนะครับอาจจะเปิดตรงนี้ไว้นะครับ ให้เราทำการปิดนะครับ ตรงนี้นะครับ โหมดห้ามรบกวนนี่นะครับ นี่ครับ จากนั้นนะครับให้เราปัดออกนะครับ แล้วเข้าไปเช็คที่การตั้งค่าของมือถือเรานะครับ ตรงรูปฟันเฟืองนี่นะครับ กดเข้าไปนะครับ ให้เรามาดูตรงคำว่าการแจ้งเตือนนะครับ นี่นะครับ การแจ้งเตือนนะครับ กดเข้าไปนะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ ให้เรามาหาแอป messenger ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ดูตรงคำว่าอนุญาตการแจ้งเตือนนะครับ ว่าเราได้เปิดไว้หรือเปล่านะครับ ให้เรามาเปิดไว้นะครับ แล้วตรงพวกนี้นะครับก็เปิดไว้นะครับ นี่นะครับ แค่นี้นะครับวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่ใช้ ไอโฟน แล้วแชท messenger ไม่เด้งไม่แจ้งเตือนนะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ